ฝ่ายกาสอนผู้ใช้ชาตินามทรพา นับแต่ พระอิศวรเจ้าโลกา ทรงสาบสัน ว่าให้มาลายไหว้ชีวันเพราะลูกชายควิด ก็ คอยสังหารพานชีวิตควายตัวผู้ โต เป็นตัวเมียจึงจะเลี้ยงดูเป็นบริวาร วันเมื่อจะต้องตายไหวพรานตามประกาศสิทธิ์ พระยากาสอนให้ร้อนจิตคำเม่นมันในยนา ทางขวาซ้าย มิรู้ว่าจะถูกลูกชายปรงชีวาน ก็ออกหาอาหารท่องเที่ยวไป จนเข้าเขตทุ่งหญ้าใหญ่ ใน ไพพนา ฮะเฮ้ยเวยทรพาเจ้าการี กูคือทร
พีลูกแม่นิลากาสร ซึ่งบังเกิดซุกซ่อนไว้ในคูหา จึงได้พ้นภัยไม่มรณา เยี่ยงควายผู้ งานหนักหนา ที่ตัวกูสู้ทนรอ วัดรอยเท้าเจ้าผู้เป็นพ่อ จนเทียมเท่า วันนี้แล้วกูจะฆ่าเจ้าให้มรณา เพราะรอยบาทามาเท่ากันในวันนี้ เฮ้ยอย่ารอรีเร่งมาพิษประลองเขา จะได้รู้ว่ากูหรือเจ้าจะมีชัย
ชักไอ้ทรพีบังอาจใจจริงเจียวหนอ มึงเป็นลูกกูคิดจะสู้พอ พุทธไอ้ทรพี เป็นกระดีนี่แหละกู จึงได้เล่นฆ่า ลูกมหิงสา สิ้นทั้งหลายที่เป็นควายผู้ เพราะถึงแสนรักมันก็อกตัญญู คิดสู้พอ ชาติไอ้ทรพี มา มึงกล้าดี อย่าหนีหน้า โกรธพางทางทะลันทลา โลดเขาราวี
ฝ่ายทรพีก็เข้ารบรับกับทรพา บัดนั้นเชิดโลก ครั้นสังหารพลานขอต้นจนวายปราณ จิตเลวร้ายยิ่งลำพองขนองหนัก คิดว่าตัวนี้มีสิทธิศักดิ์ใคร ไม่อาจสู้ ทางเทวดาก็ รักษาอยู่ ทั่วทั้งตัว จบทศทิศกู ไม่คิดกลัวแก่ผู้ใด ยิ่งอิ่มเอิบกำเริบใจ เหมือนควายป่า ทะลันโดดโลดแล่นไป ไกลลาดบรรพตาวังราวี ประรองฤทธิ์ด้วยพระอิศวรจอมโลกี นี่แน่พระสุรีผู้เป็นใหญ่ในโลกา เราทรพี ขอชายท้า แก่ตัวท่าน แม้เก่งจริงจงมารบลันประลองฤทธิ์ ให้ปรากฏทุกทิศหรือสถาน
แม้ไอ้ทรพีไอ้มหิงสา ชา เดรัจฉาน มึง อวดหาญมาทายท้า กูราวี
ไอ้กาลีฆ่าพ่อตายจังไรหนัก ยังจะซ้ำเอาขอ มารอจับไม่รู้เจียม เฮ้ย กูเป็นเทพเจ้าไม่เท่าเทียมไอ้เดรัจฉาน แม้มึงใคร จะร้อนรานเป็นไรมี โนนแน่เฮ้ยพระยาพาลีศรีระบิน เป็นพานเร ร้องขีดขินทินพสุธา มึงจงขลายไปทายผา ประลองฤทธิ์ กูขอสาปให้มึง วายชีวิตคิดทนง ด้วยอำนาจพาลีผู้ฤทธิรงค์พงอมร
ฝ่ายทรพีกาซ้อนต้องสาบสาน บังเอิญให้คิดพุนหันด้วยโมหะ มุทารุแสนดุบากำเริบใจ รีบต้องไป ยังขีดขินราชธานี เพื่อค่ายท้า พญาพาลีลูกอมรินทร์
ฝ่ายภารีสีกระบิน ฤทธิรงค์พงอมร ดูกาโซนเห็นถุงที่ มีพลัง จึงเรียกสุครีพอนุชา มากระซิบสั่งเป็นความใน ว่าตัวระพีต้นนี้ใส มีฤทธิ์ที่แรง แม้ต่อสู้ ในการ งเห็นยากอยู่ พี่จะออกอุบายลวงไปต่อสู้ในคูหา เจ้าจงคุมโยธา กลับมาใหม่ คอยสังเกตเลือดอันหลั่งไหล ออกมา ที่หน้าถ้ำถ้า เป็นเลือดข้นปนดำคือเลือดควาย หากโลหิตใส นั้นก็หมายเป็นเลือดพี่ จงเล่นพลคนคีรี ปิดคูหา อย่าปล่อยให้มหิสา ผู้ใดใครมรณา เพราะแพ้พ่าย จะได้เป็นความลับไม่อับอายแก่ผู้ใด
อ๋อ เช่นนั้นจะเป็นไรเจ้าพาลี นี่ชรอยเจ้าเกรงจะเสียทีแพ้แก่ข้า จึงคิดจะเกลื่อนกลบหลบหน้าให้พ้นอาย รบที่ไหนเจ้าก็ต้องตายวายชีวัน ว่าพรางจอนจลันออกนำนา มุ่งเข้าสู่ ทำคู่หา สุลการ
พาลีก็ติดตามไปรอนานบัดนั้นเชิดนอก เฮ้ย